มาเริ่มกันที่ความฮาของชายหัวร้อนที่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคราวหน้าเขาจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วแน่นอน ในประเทศอิสราเอลครับภาพแสดงให้เห็นขณะเจ้าของรถผู้ที่จำเป็นต้องใช้ปืนเพื่อป้องกันตัวคันนี้เขาได้ขับรถอยู่บนถนนโดยไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขาก็ขับมาตามปกติไม่มีวี่แววกวนบาทาใครตรงไหนแต่จู่ๆครับพี่ชายพร้อมรถคู่ใจสีน้ำเงินคันนี้ เขาขับแซงขึ้นมาและก็ปาดหน้าเข้าไปในทันทีคนขับที่เพิ่งถูกปาดหน้าไปครับก็ไม่ได้มีอาการหัวร้อนบีบแตรใส่หลังจากที่โดนปาดหน้าเลยด้วยซ้ำแต่พี่ชายคันด้านหน้านี่สิครับไม่รู้ไปโกรธอะไรมาเขาเปิดประตูรถและวิ่งจำอ้าวเข้ามาหาในทันทีเจ้าของรถคันที่ถูกปาดหน้าคันนี้นั้นเขาก็พยายามแล้วที่จะใส่เกียร์หลังถอยหนีแต่ดูเหมือนจะหนีไม่พ้นติดรถคันด้านหลังที่ขับตามมาซึ่งหลังจากที่พี่ชายได้เข้ามาถึงตัวรถแล้วประมาณสิบวิครับทั้งคู่เนี่ยก็ดูเหมือนจะมีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยจากนั้นพี่ชายก็วิ่งออกไปอย่างไวเขากลับไปที่รถคู่ใจและพยายามจะหาของอะไรบางอย่างสุดท้ายครับเขาก็คว้าแท่งเหล็กออกมาถือไว้ในมือ นี่ครับนั่งคุกเข่าเรียบร้อยเชียว พี่ชายเสื้อลายเดินเข้าไปใกล้ๆอย่างระมัดระวังและเขี่ยแท่งเหล็กออกพวกเขาได้มีการพูดคุยกันเล็กน้อยก่อนที่จะปล่อยให้พี่ชายหัวร้อนกลับไปสงบสติอารมณ์ มาต่อกันที่เหตุการณ์ไล่ล่าระหว่างตำรวจบราซิลกับพี่โจรใจสู้คนนี้กันบ้างครับพี่โจรเนี่ยเขาไม่ยอมแพ้ให้กับตำรวจง่ายๆเขาได้พยายามสุดกำลังเพื่อจะหนีไปให้พ้นจากสถานการณ์สุดคับขันในครั้งนี้ พี่โจรครับเขาได้ทำการหลบซ้ายหลบขวาอยู่หลายรอบแต่ก็หนีไปไม่พ้นสักทีซึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นขับตามไปครับเจ้าหน้าที่ได้ตะโกนบอกกับพี่โจรว่ามันจบแล้วเพื่อนอย่าพยายามหนีเลยแต่พี่โจรนั้นก็ไม่ยอมครับเขาขับหนีต่อไปแม้ว่ามอเตอร์ไซค์ของเขาจะแรงไม่พอหนียังไงก็หนีไม่พ้น และแล้วช่วงเวลาสุดท้ายของการหลบหนีก็ได้จบลงเขาโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกนายขับกระแทกเข้าใส่จนมอเตอร์ไซค์ล้มลงไปในที่สุดแต่มันก็ยังไม่จบครับถึงแม้ว่ามอเตอร์ไซค์ของเขาจะล้มลงและไปต่อไม่ได้แล้วนั้นเขาก็ยังไม่ยอมแพ้สามารถวิ่งต่อไปได้ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆเหมือนกันครับพวกเขาทั้งวิ่งทั้งขับรถตามมาจนในที่สุดชายผู้คาดว่าจะเป็นโจรรายนี้เขาก็พลาดท่าโดนเจ้าหน้าที่จับยกโชกสแลมและนำตัวไปเข้าตาราง มาต่อกันที่เรื่องราวความรักที่รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองกับพี่ชายคนนี้กันครับในประเทศอินเดียเธอคนนี้พยายามอย่างสุดกำลังที่จะโน้มน้าวให้ครอบครัวของเธอเชื่อว่าในห้องที่เธออาศัยอยู่นั้นไม่มีใครอยู่ด้านในจริงๆ และก็เป็นอย่างที่เธอพูดครับไม่มีใครอยู่ด้านในห้องแต่อยู่ด้านในพัดลม เหตุนี้ครับมันเกิดขึ้นที่บ้านของครอบครัวฝ่ายสาวเหล่าสมาชิกในบ้านของเธอเนี่ยพยายามตามหาเสียงแปลกๆที่ได้ยินก่อนหน้านี้ซึ่งพวกเขาครับก็นึกว่ามันน่าจะเป็นเสียงของขโมยขโจรที่พยายามจะบุกรุกแต่หลังจากที่ได้ออกค้นหากันจนทั่วบ้านแล้วกลับไม่พบวี่แววที่เป็นต้นตอของเสียงเลยพวกเขาจึงเข้ามาค้นหาในห้องของหญิงสาวชุดชมพูรายนี้ซึ่งเธอครับก็ได้พยายามโน้มน้าวเหล่าสมาชิกภายในบ้านว่าไม่มีใครอยู่ในห้องล็อก แต่พวกเขาก็ไม่เชื่อครับหญิงสาวมีท่าทีแปลกๆพวกเขารู้ว่าเธอต้องปิดบังอะไรไว้อย่างแน่นอนและในที่สุดหนึ่งในสมาชิกก็หาแหล่งกบดานของชายจอมเสี่ยงคนนี้จนเจอชายจอมเสี่ยงเข้าไปแอบด้านหลังพัดลมทำตัวกลมกลืนประหนึ่งว่าไม่มีใครเห็นแต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอมออกมาจากแหล่งกบดานในที่สุดโดยตามข้อมูลครับระบุว่าชายจอมเสี่ยงคนนี้เนี่ยแอบเข้ามาในบ้านหลังนี้เพราะต้องการจะเจอหน้ากับแฟนสาวซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้ว่าความเสี่ยงที่คงต้องขอลองในครั้งนี้นั้นเขาไม่ได้อยากแค่จะเจอหน้าเพียงอย่างเดียวแน่นอน มาต่อกันที่เรื่องราวของพี่ชายหมวกแดงที่เดินมาพร้อมกับน้องหมาของเขาคนนี้กันหน่อยครับอันที่จริงแล้วเนี่ยพี่หมวกแดงคนนี้เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับแต่ความพลาดของเขานั้นฮาได้ใจจริงๆเจ้าของรถครับขับมาตามท้องถนนในเมืองแห่งหนึ่งของออสเตรเลียซึ่งขณะที่เขากำลังเข้ามาใกล้จุดเกิดเหตุครับชายหมวกแดงก็กำลังจะเดินข้ามทางพอดีชายหมวกแดงไม่พอใจเล็กน้อยเพราะเรื่องการหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายเป็นเรื่องที่ซีเรียสเขาชี้โบชี้เบเชิงสัญลักษณ์บอกให้คนขับรถรู้ว่านี่มันทางม้าลายนะโว้ยซึ่งก็ถูกของแกครับรถควรหยุดให้คนข้ามทางม้าลายไปก่อนอีกทั้งในกรณีนี้เนี่ยสัญญาณไฟจราจรก็เป็นสีแดงด้วยพี่หมวกแดงเพียงแค่จะย้ำเตือนให้คนขับรถรู้ว่านี่มันทางม้าลายนะครับขับรถระวังระวังหน่อยแต่เหมือนว่าพี่หมวกแดงจะเพลินไปหน่อยครับเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้น พี่หมวกแดงครับเดินมาอย่างเท่พลาดท่าชนเสาหน้าแนบไปซะอย่างนั้นแต่มันยังไม่จบครับเพราะหลังจากที่พี่หมวกแดงพลาดท่าอาการของขึ้นก็มาในทันทีพี่หมวกแดงมีท่าทีเหมือนว่าจะเข้ามาซัดคนขับรถซะงั้นซึ่งดูจากท่าทางแล้วเนี่ยคาดว่าพี่หมวกแดงเขาคงไม่ได้เจ็บจากการชนเสาหรอกครับแต่เขาคงเขินนิดๆจึงมีอาการฟึดฟัดออกมา มาดูความผิดแผนครั้งใหญ่ของโจรที่พยายามจะปล้นรถในประเทศบราซิลกันครับ ตามภาพที่เห็นเนี่ยดูเหมือนว่าโจรกลุ่มนี้จะมีการวางแผนและได้เลือกเป้าหมายเอาไว้แล้วและสิ่งที่ทำให้ผมคิดแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าก่อนที่รถคันเป้าหมายใกล้จะเข้ามาถึงจุดเกิดเหตุครับรถคันสีดำที่บรรทุกโจรไว้ก็ได้ขับออกมาขวางทางในทันทีจากนั้นหนึ่งโจรก็ลงไปทำการก่อเหตุครับเจ้าของรถผู้ตกเป็นเหยื่อเนี่ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้เขายอมทิ้งรถและเดินออกมาแต่โดยดีโจรเข้าไปนั่งในรถและปิดประตูคิดว่าปิดจ็อบได้แล้วเป็นเวลาเดียวกันกับเพื่อนผู้ร่วมขบวนการเห็นว่าการก่อเหตุนั้นราบรื่นเขาขับรถออกไปโดยไม่รู้เลยว่าเพื่อนของเขานั้นกำลังจะเจอเข้ากับงานใหญ่พิเศษ สาเหตุเนี่ยมันก็เนื่องมาจากผู้ก่อเหตุที่อยู่ในรถนั้นไม่สามารถขับรถที่เป็นเกียร์ธรรมดาได้ เขาเปิดประตูลงมาเรียกเจ้าของรถเพื่อสอบถามแต่เจ้าของรถครับเขาก็ไม่ได้ซื่อบื้อขนาดที่จะต้องกลับไปสอนโจรที่กำลังปล้นรถของตัวเองโจรออกมานอกรถและหันซ้ายหันขวาเพื่อขอความช่วยเหลือเป็นครั้งที่สองจากนั้นก็กลับเข้าไปในรถพยายามจะขับมันให้ได้อีกครั้งแต่ถึงเขาจะพยายามแค่ไหนก็ตามครับคนมันขับไม่เป็นจะให้ขับเป็นขึ้นมาทันทีเลยมันก็เป็นเรื่องยากเขาออกมานอกรถหันซ้ายหันขวาเป็นครั้งที่สามไม่เจอความช่วยเหลือจากฝ่ายใดทั้งนั้น สุดท้ายครับเรื่องราวก็จบลงตรงที่ตำรวจเข้ามาถึงที่เกิดเหตุอย่างไวส่งผลให้โจรรายนี้ต้องยอมจำนนไปในที่สุดและเรื่องราวของรวมพลคนสุดฮาก็ได้จบลงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ